สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่คือว่านมหากาฬนะคะ เพื่อนๆคนไหนถ้ายังไม่เคยเห็นก็ จะได้รู้จักนะคะ ใบของเขาก็สวยนะคะ สีเขียว ปนน้ำตาลแกมน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ จะสวยมากๆ ดอกของเขาก็จะคล้ายๆกับดอกดาวเรืองนะคะ เขาจะเรียกว่าดอกดาวเรืองเล็กก็เรียกกันนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอกสรรพคุณของสมุนไพรว่านมหากาฬนะคะ ว่านมหากาฬมีหลายชื่อที่เรียกกันตามท้องถิ่นต่างๆนะคะ จะเรียกว่าว่านมหากาฬ ผักกาดนกเขา ผักกาดกบหรือว่าดาวเรืองเล็กนะคะ ดอกของเขาเล็กแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ ใบของเขาจะสวยนะคะนี่ค่ะ เป็นสีเขียว อมน้ำตาลนะคะ สรรพคุณของว่านมหากาฬนะคะ ใช้ใบตำ ทำชานะคะ ขอโทษนะคะ ใช้ ทำชาชงดื่ม ช่วยขับน้ำคาวปลาของสตรีนะคะ หรือว่าฤดูไม่ปกติ ของสตรีหลังคลอดนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ใช้ได้ผลนะคะ หรือจะใช้พอกแก้ไฟลามทุ่ง แก้งูสวัด แก้โรคลืมก็ได้นะคะสำหรับสมุนไพรว่านมหากาฬชนิดนี้นะคะ ใบของเขามีฤทธิ์ เย็น ใช้ตามพอกถอนพิษไข้ แก้อาการปวดแสบปวดร้อนได้นะคะ จะใช้ใบต้มกับไก่รับประทานเป็นยาบำรุงร่างกาย ให้กับสตรีที่อยู่ไฟ รับประทานเพื่อบำรุงน้ำนมบำรุงโลหิต ก็ได้ผลดีอีก ด้วยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกับเพื่อนๆนะคะ กับสมุนไพรใกล้ตัวคือว่านมหากาฬนะคะ มีสรรพคุณมากมายนะคะ อย่างที่บ้านไร่วังพยอมได้เคยลงคลิปไปไว้ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะช่วย ในเรื่องแผลกดทับ คือใช้พอกนะคะ ใช้ใบของเขาแบบนี้นะคะ เด็ดออกมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็โขลก ผสมกับ ว่าน สารพัดพิษนะคะสองอย่างสองชนิดรวมกันนะคะโขลก แล้วก็เอามาพอก ที่ เป็นแผลกดทับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แผลนั้นก็จะแห้งภายในสามวันนะคะ ที่มีน้ำเหลืองเยิ้มย้อยๆอะไรแบบนี้นะคะ จะหายสนิทเลยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ทดลองกับคนไข้หลายๆคนนะคะ ที่ได้หายไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกสรรพคุณของว่านมหากาฬสมุนไพรใกล้ตัวของเราควรมีปลูกไว้นะคะ ในบ้าน เป็นไม้ประดับก็สวยงาม ใบของเขาสวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลวดลายที่สวยงามนะคะ แถมมีสรรพคุณทางสมุนไพรดีเยี่ยมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ